สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดถูกใจหัวใจ TikTok กันนะครับผมโดยเว็บ KM Social นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็ให้เพื่อนๆจิ้มเข้าไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะหรือเพื่อนๆจะ search หาคำว่า KM Social ก็ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครใช้งานนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างเลยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับ เรามาเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันดีกว่านะฮะ เมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับจนถึงติดต่อแอดมินก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ มองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินนะครับสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกอาจจะยังไม่มีกันนะครับ เดี๋ยวเราไว้มาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับ โดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมี2ช่องทางนะครับในการเลือกเติมนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นQR code นะครับทุกธนาคารเลยแล้วก็ต่อมาจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานเว็บไซต์กันได้นะครับ โดยในแต่ละช่องทางนะครับก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ ส่วนทางด้านล่างจะเป็นตารางนะครับประวัติการเติมเงินของเพื่อนนะครับอยู่ด้านล่างนี้ การเลือกเติมเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกถนัดกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับก็ใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดจ่าย QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะฮะแล้วมาเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับมันเลือกที่หมวดหมู่นะครับผมแล้วก็เลื่อนมาบริเวณ TikTok นะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มหัวใจนะครับ มาด้านล่างนะครับบริการนะครับก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกนะครับก็จะมีรายละเอียดและ rate ความเร็วราคาที่ต่างกันไปนะครับผมเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนนำลิงก์ของโพสต์นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดถูกใจหัวใจนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยส่วนจำนวนนะครับก็คือจำนวนยอดถูกใจที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่10นะครับสูงสุดอยู่ที่ 100,000 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาหน้า TikTok นะครับโดยตอนนี้ที่โพสต์เรามียอดไลค์อยู่ที่1นะครับผมก็ให้เพื่อนๆเข้ามา copy ลิงก์โพสต์นะครับนำมาวางที่ช่องลิงก์ใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100แล้วกันนะครับให้เพื่อนๆเห็นกันแบบชัดๆเลยแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วนะครับก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับหรือค่าใช้จ่ายนะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดส่งเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดส่งแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะแต่หากเพื่อนๆนะครับต้องการจะเช็คสถานะออเดอร์นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมก็หน้านี้นะครับก็โชว์ประวัตินะครับออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับโดยด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเคยกดกันไว้นะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ารอดำเนินการทางด้านซ้ายมือจะเป็น รหัสออเดอร์นะครับตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับกดมาที่ติดต่อแอดมินนะครับก็หากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับผมก็มาเลือกที่หมวดหมู่นะครับปัญหาออเดอร์หรือการชำระเงินนะครับอื่นๆมาแจ้งปัญหาที่ช่องที่2นะครับมาใส่เลขออเดอร์ที่ช่องนี้แล้วก็มาพิมพ์ข้อความหาแอดมินได้เลยนะครับว่าปัญหาเป็นยังไงนะครับผม หรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับสามารถแคปรูปภาพได้ทันนะครับตอนเกิดปัญหานะครับก็สามารถ add ไฟล์รูปภาพเข้าไปได้นะครับที่ตรงนี้เลย attach ไฟล์นะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KM Social นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ เพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันเลยนะครับ 3% นะครับเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะฮะ แล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมียอดไลค์หัวใจถูกใจอยู่ที่1นะครับผมเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ ขึ้นมาเป็น16แล้วนะครับเพื่อนๆก็ กำลังขึ้นมานะครับผมก็เดี๋ยวรอสักครู่ก็น่าจะถึงยอดที่เรากรอกกันไว้แล้วนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาเยอะๆแล้วดีกว่านะครับมาแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้นะทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดไลค์ถูกใจขึ้นมาแล้วนะครับผมจากเดิมนะครับมีอยู่ประมาณ1นะครับผมตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น102ถูกใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ใช้เวลากันแป๊บเดียวเองนะครับ ก็มียอดแถมขึ้นมาให้ด้วยนะครับ1นะครับ1ยอดนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับบางทีก็อาจจะแถมเยอะเกินกว่านี้นะครับผมก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับใจดีมากๆเลยนะฮะ ในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปก็ขอฝากเว็บไซต์ KM Social ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมเข้ามาใช้งานกันนะฮะสวัสดีครับ